สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้เรามาขายของที่ตลาดนัดค่ะ เป็นอาชีพเสริมของเราเอง เออสินค้าที่เราขายอยู่นะคะ ก็จะเป็นวาฟเฟิลกับทาร์ตไข่ค่ะ อันนี้คือให้ยายมาช่วยขายนะคะ เพราะว่า ยายยายว่างค่ะแล้วก็เลยเออให้ยายมาช่วยขาย แล้วเราก็จะเป็นคนทำวาฟเฟิลค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งเอ่อทาร์ตไข่สองชิ้นค่ะ นี่ตามนี้เลยที่เราขายไส้ก็จะมีลูกชีสฝอยทองมะพร้าวลูกเกดเผือกข้าวโพดค่ะ แล้วก็ เอ่อ ปูอัดไส้กรอกนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็มาสั่งอีกแล้วค่ะ ทาร์ตไข่สองชิ้นชิ้นละสิบบาทค่ะทุกคน ช่วงเอ่อวันนี้นะคะเป็นวันที่ ลูกค้าเดินน้อยมาก แล้วแถม แถมเดินน้อยไม่พอนะคะ แล้วก็ ฝนตกด้วยค่ะ นี่นะคะยายก็ใส่ถุงนู่นนี่นั่น อันนี้นะคะน้องเขาก็ เลือกค่ะพ่อจะให้เอา เออไส้อีกไส้หนึ่งแต่น้องเขาจะเอาไส้ลูกเกดค่ะ อืมแม่คะก็จำไม่ได้ว่าไส้นั้นคือไส้อะไรนะคะ นี่ค่ะก็สุดท้ายก็ได้ไส้ลูกเกดกลับไปกินนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนฝนตกมาแล้วค่ะ ฝนตกไล่ลูกค้ามากชีวิตพ่อค้าแม่ค้าคือลำบากสุดๆเลยค่ะทุกคน ถ้ายังไงก็อย่าลืมมาเดินตลาดหรือไม่ก็มาซื้อของช่วงฝนตกหน่อยก็ดีนะคะ ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าค่ะ บ๊ายบาย